สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของแนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ ในคลิปนี้เป็นชุดที่1นะครับคุณผู้ชมก็เหมาะสมสำหรับคุณผู้ชมที่จะสอบบรรจุเข้ารับราชการ ในสังกัด ของทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมมีประเด็นตรงไหนที่อยากจะเสนอแนะหรือผิดพลาดอย่างไรนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้นำไปปรับปรุงในการ จัดทำแนวข้อสอบในชุดต่อๆไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมในข้อที่1นะครับ ถามว่า คุณผู้ชมลองทำไปนะครับ ลองทำในใจไปก็ได้นะครับ 1. พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 มิให้ใช้บังคับกับหน่วยงาน นะครับ การพิจารณาการดำเนินกับหน่วยงานหรือการพิจารณาหรือการดำเนินงานในเรื่องใด เขามิให้ใช้บังคับก็คือไม่ได้ใช้บังคับกับหน่วยงานต่างๆ การพิจารณาต่างๆ หรือการดำเนินงานต่างๆในเรื่องใดนั่นเองนะครับกไก่ รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี ขอไข่ องค์กรที่ใช้อำนาจ ตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ คอควายการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง งองูถูกทุกข้อข้อใดที่เขาไม่ได้ใช้บังคับนะครับ เฉลยข้ององูถูกทุกข้อเลยนะครับ เขาบัญญัติเอาไว้ในมาตราที่4เนี่ยพระราชบัญญัตินี้ไม่ให้ใช้บังคับ ก็คือไม่ได้ใช้บังคับกับ หน่วยงานการพิจารณาการดำเนินการเหล่านี้ มีอะไรบ้างครับคุณผู้ชม ที่เขาไม่ได้เอาไปใช้บังคับนะครับ วงเล็บ1ก็คือรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี วงเล็บ2องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ วงเล็บ3การพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง วงเล็บ4การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดีการบังคับคดีการวางทรัพย์นะครับในเรื่องเหล่านี้นะครับการพิพากษาคดีของศาลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับการพิจารณาคดีต่างๆเหล่านี้นะครับ วงเล็บ5การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎ นะครับตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา วงเล็บ 6 การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ วงเล็บ 7 การดำเนินงานเกี่ยวกับราชการทหาร หรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทางยุทธการ ร่วมกับทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักร จากภัยคุกคามทั้งภายนอกและภายในประเทศ วงเล็บ 8 การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญา วงเล็บ 9 การดำเนินกิจการขององค์การทางศาสนา ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเขาไม่ให้บังคับใช้กับหน่วยงานองค์กร การพิจารณาการดำเนินการต่างๆ ตามมาตราที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 ไม่ได้ใช้บังคับกับเรื่องเหล่านี้นะครับ ต่อมาคำถามที่ 2 ถามว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยหมายความว่าอย่างไร เรามาดูความหมายนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายความว่าอย่างไรกอไก่ การเตรียมการและดำเนินการ ของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ และรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง ขอไข่ การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล วงเล็บคอควาย การดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการใดๆในทางปกครอง งองูถูกทุกข้อ ข้อใดคือวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ คำตอบก็คือกอไก่นะครับ การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ และรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง นะครับ ตรงนี้บัญญัติเอาไว้ในมาตราที่ 5 ได้ให้คำนิยามนะครับคำนิยามคำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยเขาให้หมายความว่าการเตรียมการการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับทั้งเตรียมการทั้งดำเนินการเพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง และรวมไปถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้ด้วยนะครับเพราะนั้น วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับเราต้องนึกถึงกระบวนการวิธีนะครับที่เขาจะมีคำสั่งทางปกครองต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมการการดำเนินการการทำคำสั่งนะครับการดำเนินการต่างๆในทางปกครองนี่คือความหมายของคำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั่นเองนะครับ คำถามที่3ถามว่าการพิจารณาทางปกครองเนี่ยหมายความว่าอย่างไร การพิจารณาทางปกครองนะครับหมายความว่าอย่างไร กอไก่การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล นะครับใช่ไหมนะครับ ขอไข่การดำเนินการใดๆในทางปกครอง คอควายการใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล งองูการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง ข้อใดคือ ความหมายของคำว่าการพิจารณาทางปกครองนะครับ เฉลยคำตอบก็คืององูนะครับ ก็คือการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง นะครับนี่คือความหมายของการพิจารณาทางปกครองนะครับ บัญญัติเอาไว้ในมาตราที่ 5 การพิจารณาทางปกครองเนี่ยหมายความว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง นี่คือการพิจารณาทางปกครองนะครับ ต่อมาคำถามที่ 4 เรามาดูกันนะครับว่าข้อใดหมายถึงคำสั่งทางปกครอง นะครับข้อใดคือคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับกอไก่การอนุญาต ขอไข่การสั่งการ คอควายการอนุมัติ งองูถูกทุกข้อคำสั่งทางปกครองเนี่ย เขาหมายถึงข้อใด การอนุญาตการสั่งการการอนุมัติคือข้อใดครับ เฉลยก็คืององูถูกทุกข้อ เหตุผลนะครับมาตราที่ 5 บัญญัติเอาไว้ นะครับคำนิยามของคำสั่งทางปกครองนั้นหมายความว่าเขามีอยู่ด้วยกัน2วงเล็บวงเล็บที่ 1 ก็คือการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล นะครับในอันที่จะก่อ นะครับก่อเปลี่ยนแปลง โอนสงวนระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในเรื่องของการที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือการชั่วคราวก็ตาม เช่นอะไรบ้างเช่นการสั่งการการอนุญาต การอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรองและการรับจดทะเบียน ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรองการรับจดทะเบียน แต่ไม่หมายความรวมถึงการออกกฎนะครับการออกกฎ ไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง นะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งทางปกครองเนี่ย ก็คือการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อการเปลี่ยนแปลงการโอนการสงวนการระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวก็ตามนี่คือความหมายของคำสั่งทางปกครองในวงเล็บที่ 1 วงเล็บที่ 2 การอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง นะครับนี่ความหมายของคำว่าคำสั่งทางปกครองนะครับ ต่อมาคำถามที่ 5 ข้อใดไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง ข้อที่ 4 ข้อใดคือคำสั่งทางปกครองไปแล้วข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง กอไก่การวินิจฉัยอุทธรณ์ขอไข่การรับรอง คอควายข้อบัญญัติท้องถิ่น งองูการรับจดทะเบียน ถ้าเราอ่านเฉลยในข้อ 4 เนี่ยเราทราบเลยนะครับว่าข้อใดเพราะนั้นข้อใดพอจะตอบได้ไหมครับคุณผู้ชมข้อนี้ คำตอบเฉลยคือคอควายข้อบัญญัติท้องถิ่นข้อบัญญัติท้องถิ่นไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับ เห็นไหมครับ ในมาตราที่ 5 บัญญัติว่าคำสั่งทางปกครองหมายความว่าการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล ในอันที่จะก่อให้เกิดการ ในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวเช่นการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรองและการรับจดทะเบียนแต่ไม่หมายความรวมถึงการออกกฎเห็นไหมครับถ้าเป็นกฎ ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับ เพราะนั้นเรามาดูความหมายของคำว่ากฎนะครับกฎคืออะไร กฎเนี่ยก็หมายความว่าพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวง ประกาศกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นระเบียบข้อบังคับ หรือบทบัญญัติอื่นที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไปโดยไม่ได้มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใด เป็นการเฉพาะ ตรงนี้ ไม่ได้เป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ คำถามที่6นะครับคำถามที่6คำถามที่6เนี่ย ถามว่า เจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 หมายถึงข้อใด ข้อใดคือความหมายของคำว่าเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้กไก่ผู้ยื่นคำขอหรือผู้ที่คัดค้านคำขอ ขอไข่ผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง คอควายบุคคลซึ่งใช้อำนาจทางปกครองของรัฐ ในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมายงองูถูกทุกข้อ ข้อนี้เฉลยคอควายนั่นเองนะครับบุคคลซึ่งใช้อำนาจทางปกครองของรัฐ นะครับบุคคลที่ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมายนั่นเองนะครับ มาตราที่5ได้ให้คำนิยามคำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็หมายความว่าบุคคล หรือคณะบุคคลก็ได้หรือนิติบุคคลก็ได้ซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐนะครับ จะต้องได้รับมอบหมายหรือได้รับอำนาจให้ใช้ทางปกครองของรัฐ ในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งขึ้นในระบบราชการรัฐวิสาหกิจหรือกิจการอื่นของรัฐหรือไม่ก็ตามนะครับนี่คือความหมายของคำว่าเจ้าหน้าที่ ในทางปกครองนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามข้อที่7คู่กรณีตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 หมายถึงข้อใด กไก่ผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอ ขอไข่ นิติบุคคล คอควายบุคคลซึ่งใช้อำนาจทางปกครองของรัฐ งองูถูกทุกข้อ คู่กรณีนะครับหมายถึงข้อใด เฉลยกอไก่ คู่กรณีก็คือผู้ที่ได้มายื่นคำขอหรือคัดค้านคำขอนั่นเอง มาตรา 5 ให้นิยามคำว่าคู่กรณีว่าหมายความว่าผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองและผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง เนื่องจากว่าสิทธิของผู้นั้นเนี่ยจะถูกกระทบกระเทือนจากผลของคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามในข้อที่ 8 บุคคลใดเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 กไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คอควายปลัดกระทรวงมหาดไทย งองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ข้อใดคือคำตอบครับ เฉลยกอไก่นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับมาตราที่ 6 บัญญัติว่าให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้และให้มีอำนาจออกกฎกระทรวงและประกาศเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ ตรงนี้คุณผู้ชมลองสังเกตนิดนึงนะครับเวลาเขาถามว่า ใครเป็นผู้รักษาราชการแทนเนี่ยสังเกตว่า ตัวบทกฎหมายหรือพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยเขาบังคับใช้ในลักษณะอย่างไรพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยเขาบังคับใช้กับ หน่วยงานต่างๆของรัฐทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับเพราะนั้นเนี่ยอำนาจค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็ใช้กับหน่วยงานของรัฐทั่วๆไปตรงนี้เนี่ยควรจะเป็น คนที่มีอำนาจมากที่สุดในทางการบริหารหน่วยงานของรัฐนะครับก็คือท่านนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นพระราชบัญญัติที่ลักษณะการใช้งานการใช้บังคับกว้างขวางทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ถ้าเป็นบังคับใช้เฉพาะในกระทรวง ในทบวงต่างๆก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นๆหรือปลัดกระทรวงนั้นๆเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่คุณผู้ชมอาจจะนำไปเป็นเทคนิคในการจำ นะครับว่าการรักษาราชการแทนเนี่ยการรักษาราชการตามพระราชบัญญัตินั้นๆเนี่ยก็จะมีข้อสังเกตที่เราพอจะ ใช้สังเกต เรื่องของการบังคับใช้ได้นะครับ ต่อมาคำถามที่ 9 บุคคลใดเป็นประธานคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับกไก่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอไข่ปลัดกระทรวงมหาดไทย คอควายเลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง ข้อนี้ ตอบข้อไหนใครเป็นประธานครับ เฉลยข้ององูไม่มีข้อใดถูกต้องนะครับ มาตรา 7 บัญญัติว่าให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ประกอบไปด้วยประธานกรรมการคนหนึ่งแต่เขายังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงมหาดไทยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาและผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่า5คนแต่ไม่เกิน9คนเป็นกรรมการนี้ เขาบอกว่ามีประธาน1คนแล้วก็มีองค์ประกอบว่าใครบ้างแต่ยังไม่ได้บอกว่าใครเป็นประธานนะครับในวรรคที่2ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งประธานเห็นไหมครับประธานมาแล้วให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ รวม ประธานและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยแต่งตั้งจากใคร จากผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในทางนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์หรือการบริหารราชการแผ่นดินแต่งตั้งจากบุคคลที่เป็นผู้มีความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ผู้นั้นจะต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วรรคที่3ให้เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแต่งตั้งข้าราชการของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการเพราะนั้น ประธานเนี่ย ก็คือบุคคลที่ เขาแต่งตั้ง นะครับมาจากผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญ ทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์สังคมศาสตร์หรือการบริหารราชการแผ่นดินการแต่งตั้งก็คือคณะรัฐมนตรีเขามีมติเห็นชอบนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามที่ 10 คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งเนี่ยมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปี อันนี้เฉพาะที่เขาแต่งตั้งมานะครับไม่ใช่ที่เป็นโดยตำแหน่งนะครับ มีวาระกี่ปีกอไก่3ปีคอไข่4ปีคอควาย5ปีงองู6ปี เฉลยกอไก่3ปีนะครับ มาตราที่8เนี่ยบัญญัติเอาไว้ให้คณะกรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ3ปี กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งอาจจะได้รับการแต่งตั้งอีกก็ได้นะครับ ในกรณีที่กรรมการพ้นจากตำแหน่งตามวาระแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการใหม่เนี่ยก็ให้กรรมการนั้นปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนจนกว่าจะได้แต่งตั้งกรรมการขึ้นใหม่นะครับ